เครื่องมือบางอย่างที่สามารถไปเช็คซ่อมได้ ก็เป็นแค่บางอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสียหายทิ้งไปหมด อย่างเฟอร์นิเจอร์ เครื่องนอน เสื้อผ้า นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ทิ้งไปหมดนะครับ
ความสูงจากแม่น้ำประมาณแปดเอ่อเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรเจ็ดสิบเซน
ที่ตั้งนี่เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่า ตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยเราจะรู้นะครับเนาะ ครับไม่ได้แล้วแต่ที่ผ่านมาไม่ไม่มี แล้วก็เราก็ไม่นึกว่ามันจะขนาดน้ำมันจะมันจะเยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็พอดีวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเพราะน้ำมันขึ้นเยอะแล้วไฟก็ดับอะไรก็ประสานก็ไม่ได้แล้ว ทั้งถนนแล้วไปจะไปหากันไปหาไม่ได้แล้วเพราะว่ามันตัดขาดกันหมดแหละ แล้วก็ไฟฟ้าก็ดับ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์อะไรก็ไม่มีแล้ว ข้าวน้ำก็อาหารการกินเนาะลำบากไม่มีเออห้าสิบกว่าปีแล้วครับที่อยู่เนี่ยก็เออไม่เคยเห็น <laughs> น้ำมันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็น้ำก็ขุ่นตลอดแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ย ไม่ว่าจะหากินอะไรนะ ปลาปลาอะไรนะครับ ก็หน้าแล้งเนี่ยจะมาหาปลาแล้วก็จะมากินกันแล้วก็จะ ชาวบ้านจะเล่นน้ำก็จะเอาน้ำเนี่ยมันมาใช้ในหมู่บ้านก็ได้ครับ ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แล้วก็ น้ำเนี่ยจากแม่น้ำกกเนี่ยแล้วก็ถ้าถ้าขุดบ่อเนี่ยมันจะมันจะขุ่นถึงที่บ่อนู่นเลยครับ
พ่อหลวง
ครับ
ปกติเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาเอาปลามาให้พ่อหลวงทานเนี่ยจะทานไหม
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่กล้าทานเหรอ
ไม่กล้าแล้วครับ
ถ้าตอนนี้เขา
ผมคนหนึ่งครับที่ได้ผลกระทบนะครับรวมถึงพี่น้องชาวบ้านทุกคน ไปนอนวัดกันทั้งหมด อย่างโป่งระคำเนี่ยบ้านบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ สูงเกือบจะมิดหลังคาเนี่ยผมผม มองดูแล้วมันไม่เคยเกิดอย่างเงี้ยผมว่าฝากฝากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่จะประสานประเทศเพื่อนบ้านของเราปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไร
พอดีว่าเราออมเขามาถามเขาปุ๊บเนี่ยเขา บอกว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆ เออเขาเอาพยพขึ้นที่สูงอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเขาบอกบอกมีแล้วถามว่ามันจะขึ้นขนาดไหนเพราะว่าน้ำมันขึ้นตั้งสามวันนะเนาะว่าดีมันจะลดลงมาเนาะ
ทำเครือข่ายแล้วก็สอนให้ชาวบ้านรู้จัก ข้อมูลแล้วก็ส่งข่าวสาร กระจายข่าวให้ชาวบ้านรับรู้อย่างรวดเร็วนะครับ
เรื่องสารพิษข้ามพรมแดนที่เรากำลัง หวาดหวั่นกันแล้วก็น้ำนะน้ำท่วม ข้ามพรมแดนซึ่งเรากำลังคุยกันตอนนี้นะอันนี้คือปัญหามันมาเป็นแพ็คๆ
เมื่อก่อนเราพูดถึงถ้าเป็นความมั่นคงของการสู้รบแต่ตอนนี้ภัยความมั่นคงตอนณขณะนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการสู้รบแล้วแต่เป็นภัยมั่นความมั่นคงทางด้านคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะ เป็นอาหารเป็นน้ำที่เราพูดอยู่เพราะน้ำคือชีวิตเป็นต้นกำเนิดของทุกเรื่องนะคะ
เวลานี้นะครับเด็กๆเด็กเล็กเด็กแดงครับช่องเล่น ฝุ่นเล่นทรายนะครับ ก็เป็นแผลเป็นตุ่มแล้วก็ไม่สบายเยอะมากนะครับต้องเข้าเข้าออกโรงพยาบาลนะครับ ก็ โดยเฉพาะนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเรานะครับ
ก็พาขึ้นไปตรวจต้นน้ำนะครับนั่งเรือไปครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับไปตรวจที่ต้นน้ำครับ อ่าก็ผลออกมาก็จะเป็นที่ได้กล่าวนะครับว่ามีสารหนูครับ ครับก็ชาวบ้านก็บ่กล้าลงเล่นนะครับ
ทุกวันนี้ยังยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าหลังจากเกิดปัญหาวิกฤตน้ำกกมาประมาณเดือนกว่า รัฐยังไม่ทำอะไรเลย ไม่มีเวทีพูดคุยระหว่างรัฐเลยนะครับ ผมมองไม่เห็นเลย มีแต่ภาคเอกชนก็ก็อยากจะให้เวทีนี้เป็นเวทีที่ผลักดันนะครับ ส่งเสริมให้ให้รัฐกระตุ้นให้รัฐมีการเจรจาระหว่างรัฐในเรื่องของในเรื่องของการทำเหมืองแร่อาจจะทำได้แต่ทำให้ถูกมีการมีบ่อพักบ่ออะไรเยอะนะครับ ตรงนี้ก็